น้องทูครับเดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนแรกเลยคือการตัวชาแลกตัวนี้นะครับสีทาไม้นะครับ
ค่ะ
เป็นแบบพร้อมใช้นะครับ ใช้ได้เลยโดยไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเทใช้กัน
ค่ะ
ครับ
คือจะมีสองแบบเนาะซึ่งสะดวกนะคะก็คือว่าซื้อตัวชแลกที่ผสมมาให้เลยนะคะ
ใช่
ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องใช้แปรงขนกระต่ายนะคะ ในการเตรียมผิวไม้ การทาชแลกค่ะ ข้อดีนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะเสี้ยนนะคะจะฟูขึ้น แล้วทำให้เวลาที่เราทำขั้นตอนต่อไปไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือว่าสีพ่นเนี่ย มันจะติดอยู่บนใช่พื้นผิวเดี๋ยวเราเริ่มทาชแลกกันเลยค่ะพี่ยาม
จะเกาะได้ดี ครับผม
คือ
เริ่มจาก
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้านี้เลยเนาะจริงๆเราทาไปให้ทั่วบริเวณนะคะ
ครับ
เพื่อเตรียมผิวได้เลย
ใช่ครับถูกต้องเลย
อ่า
นะครับสามารถทาได้ทั้งหมดของตัวพื้นผิวไม้เลย
ปึ๊บ โอเค นี่นะคะอย่างด้านหน้า ค่ะ หลังจากที่เรานะคะลงชแลกเสร็จแล้วนะคะ ไปทั่วบริเวณพื้นผิวของไม้เนาะที่เราต้องการค่ะ รอให้แห้งก็ตอนนี้
ครับ
แห้งแล้วเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลย
ขั้นตอนต่อไปคือเราเนี่ยจะขัดเก็บเสี้ยนนะครับต่างๆหรือว่ากระดาษทรายเบอร์สองของตัวปลาฉลามนะครับ ตอนต่อไปในการถูโป๊ะเราจะใช้เป็นตัว
ค่ะ
skim นะครับหนึ่งศูนย์สองแบบพร้อมใช้นะครับทีโค้ดนะครับผมเดี๋ยวเชิญอาจารย์เข้ามาแนะนำเกี่ยวกับระบบต่อ
ค่ะเชิญอาจารย์นิพนธ์เลยค่ะ
อาจารย์เริ่มยังไงครับเนี่ย
อ่าก็คือขนาดส่วนก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ แต่เราเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าเราเห็นว่าการทำงานมันได้เรียบเนียนแล้วก็ได้ อ่าคือการทำงานง่าย การขัดด้วย การขัดก็ขัดง่ายด้วยก็เป็นตัว skim coat นะครับ อ่าหนึ่งศูนย์สองเดี๋ยวเราก็จะโป๊ลงบนนี้เลย
ค่ะ
โดยเราโป๊กว่าสองรอบ
ค่ะ
รอบรอบแรกก็คือเราโป๊ไปแล้วเราขัดเสร็จแล้วเราก็โป๊ทับอีกรอบหนึ่งเพราะรอบแรกเนี่ยเรา ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ไปถมเสี้ยนนั่นเองถมเสี้ยนเนี่ยให้มันตื้นขึ้น
ครับ
ถ้าถ้าศัพท์ช่างเขาก็เรียกว่าผีไม้อ่าผีทั้งทั้งตัวเลยนะครับ
ครับ ได้เลยครับลุยกันครับน้องทู
ค่ะเราจะมาพีไม้กันพี่พีเข้ามาเลยค่ะ
ครับทีมเทคนิคเข้ามาได้เลยครับ
ค่ะหลังจากที่เราโปะรอบแรกแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บงานโดยขัดอีกนะคะแล้วก็ลงพิมพ์อีกหนึ่งรอบนะคะ จะทำแบบนี้ทั้งหมดสองรอบค่ะ นี่ก็จะเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไป ต้องรอให้ตัวครีมแห้งก่อนนะคะ ในการขัด
ครับลงเต็มเต็มชิ้นงานได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
อ๋อเราครับ
ตามเอาเอาเอาตัว สองแจ้งทาไว้ของทัพพี่ก่อน
เข้าสู่ขั้นตอนที่สองค่ะ ก็คือการที่เราจะทำสีรองพื้นนะคะ เพื่อทาสีเนาะบนเฟอร์นิเจอร์ที่เราเตรียมไว้นะคะสำหรับขั้นตอนนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสีแล้วก็ทินเนอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่อาแนะนำสีของเราเลยที่เราจะใช้ในวันนี้
ครับ วันนี้นะครับเราจะใช้สีรองพื้น TOA Fast Dry นะครับ โดยเราเนี่ยมีสองฟิล์มสีด้วยกันก็คือฟิล์มสีแรกเนี่ยเป็นฟิล์มสีขาว แล้วก็ฟิล์มสีเทา แต่ที่เราได้คุยกับอาจารย์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเปิดเลยว่าเราอ่ะจะทำสีทับหน้าเป็นสีงาช้าง เราก็เลยจะใช้สีขาวนะครับ เพื่อให้มันขึ้นพ่นสีได้ขึ้นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่แล้ว
ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นทินเนอร์ TOA นะครับเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ผสมคู่กันนะครับ สัดส่วนยังไงครับน้องชุ
ค่ะ และสำหรับสัดส่วนในการผสมนะคะ ก็คือจะเป็นสีหนึ่งส่วนค่ะ ผสมกับทินเนอร์นะคะ หนึ่งจุดห้า ส่วนนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ พี่อาร์มก็จะคนสีนะคะ เพื่อให้เม็ดสีหรือว่าตะกอนที่อยู่ใต้ก้นนะคะ ผสม ผสมกันให้เป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้นี่เอง